สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ลมเปลี่ยนทิศสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงถูกไหมเราก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่เพราะว่า
อืม
รอบนี้มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบวงจรผมใช้คำว่าครบวงจรคือเขามีตรงนี้จริงแต่เขาก็มีอย่างอื่นมาแบบว่าปิดช่องอะไรตรงนี้ผมว่ามาตรการเขาค่อนข้างโอเคนะฮะสำหรับ300นโยบายของก้าวไกลแต่ระยะสั้นก็ต้องยอมรับว่า มีผลกระทบกับหุ้นในตลาดครับ เราพูดกันก็คือการทลายทุนผูกขาด
อืม
เราก็พูดก็มันจะมีบางกลุ่มนะเอากลุ่มง่ายๆก็คือสื่อสาร กลุ่มสื่อสารเป็น
อา
sector ที่มีผู้เล่นน้อยราย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ Advance กับ True ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เพราะเราก็เห็นกันมาตลอดนะฮะในสภาหรืออะไรต่างๆหรือว่าก้าวไกลเขาค้านการควบรวมของ True dtac อย่าง ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ Policy Risk ของกลุ่มนี้จะมากขึ้น กระทบชัดเจนนะครับก็คือลดค่าไฟทันที70สตางค์ต่อหน่วยอันเนี้
อา ค่ะ
ยชัดเจน คือถ้าเอาตัวเลขกลมๆก่อน ค่าไฟฐานเนี่ย3.76 บาท อันนี้เป็นฐานที่ทุกคนต้องจ่าย อุตสาหกรรมครัวเรือนก็ 3.76 แต่มันจะบวกค่า FT ที่เป็นค่า ส่งผ่านตามราคาต้นทุนวัตถุดิบอะไรต่างๆที่ พาสมาจากเรื่องของต้นทุนแก๊ส ต้นทุนถ่านหินต้นทุนน้ำมันอะไรต่างๆว่ากันไป
อืม
ผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยคงโดนกดดันถ้าไม่มีของอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งแต่ว่าอยากให้มองนโยบายข้างๆนะ เนี่ยลดค่าไฟทันทีแต่มันจะมีข้างๆที่บอกว่าเอาจริงกับโลกร้อนเนี่ย ที่บอกจะเป็น
เนี่ย
net zero อันนี้จริงๆบวกกับโรงไฟฟ้านะฮะเพราะว่า เราจะเห็นต่างประเทศเนี่ยเขามีขายเขาเรียกว่าอะไรคาร์บอนเครดิต
อืม
คาร์บอนเครดิตซึ่งตรงเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าที่เป็น renewable หรือว่าพวก ทางแสงลมน้ำคืออะไรแบบเนี้ยที่เป็นพวก ที่เป็น
ใช่
renewable ทั้งหลายเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับคือเขาทำตรงนี้ปุ๊บเขาจะเก็บคาร์บอนเครดิตก็คือว่าเขาช่วยโลกไปเท่าไหร่ แล้วเอามาขายคืนได้เป็นกำไร เห็นก็คือ ขึ้นค่าแรงทุกปี และขึ้นทันที เป็น 450 บาท
อืม
นะครับแล้วก็อะไรทำงานไม่เกิน40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตรงนี้ถ้าทำเกินต้องได้ overtime หรือได้ค่าจ้างเพิ่ม
โอเค
OT ตรงนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แน่นอนเสียประโยชน์ ก็คือกลุ่มที่ใช้คนหรือแรงงานที่เป็นคนเนี่ยเยอะ ซึ่งก็คือกลุ่มบริการ นะครับคือกลุ่มบริการกลุ่มที่เป็นโรงแรม
ใช่
ร้านอาหารตรงเนี้ยเซนซิทีฟมาก
ตามทางฝั่งของตัวก้าวไกลนั่นเอง งั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูถึงนโยบายก้าวไกลหน่อยได้ไหมคะ ว่าสิ่งที่เขา
ได้ครับ
แล้วก็ทำให้ SET เองวันนี้มันปรับตัวลงมาที่บอกกลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ย ยังไงบ้างคะโหไล่ทีละอันเลยนะ ไปค่ะเชิญนะคุณกรรณ์
ผมว่าอันแรกที่เห็นชัดเจนก็คือ ขึ้นค่าแรงทุกปี และขึ้นทันที เป็น 450 บาท
อืม
นะครับแล้วก็อะไรทำงานไม่เกิน40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ตรงนี้ถ้าทำเกินต้องได้ overtime หรือได้ค่าจ้างเพิ่ม
โอที
OT ตรงนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แน่นอนเสียประโยชน์ ก็คือกลุ่มที่ใช้คนหรือแรงงานที่เป็นคนเนี่ยเยอะ ซึ่งก็คือกลุ่มบริการ นะครับคือกลุ่มบริการกลุ่มที่เป็นโรงแรม
ใช่
ร้านอาหารตรงเนี้ย sensitive มาก นะครับเราจะเห็นราคาหุ้นของกลุ่มนี้อย่างเช่น CENTEL
อา
Zen MK Restaurant ลงมาเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นร้านอาหาร pure อย่างเซนหรือ M เนี่ยจะ sensitive มากกว่าและลงแรงกว่าด้วย นะครับแต่ CENTEL เนี่ยเขายังมี
อืม
โรงแรมที่ได้รับการฟื้นตัวจากนักท่องเที่ยวขาเข้า มาบ้างเข้ามาบ้างเข้ามาช่วยกันบ้างร้านอาหารอาจจะโดนแต่ว่าอาจจะโดนไม่เยอะเท่ากับร้านอาหาร pure เพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรการตรงนี้การขึ้นค่าแรง450 บาทตรงนี้ก็ทำให้ SG&A หรือว่า ค่าใช้จ่ายที่เป็น fix ที่เป็นเกี่ยวกับคนเนี่ยเพิ่มขึ้นถ้าดูตัวเลขเร็วๆนะครับ SG&A to sale ของกลุ่มบริการตรงนี้ประมาณ 20% ค่อนข้างเยอะมากค่อนข้างเยอะมากนะฮะเพราะว่าร้านอาหารก็คุณก็ลองนึกภาพคุณไปกินร้านอาหารก็มีพนักงานพี่ๆอะไรต่างๆก็
อืม
ค่อนข้างพอสมควรพ่อครัวแม่ครัวอะไรต่างๆต้นแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือต้นทุนอาหารซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องเงินเฟ้อที่ แม้ว่าเงินเฟ้อไทยเราจะลงแต่ว่าผมคิดว่าลงในเชิงของตัวเลข year on year เมื่อเทียบกับปีที่แล้วถ้าไปถามว่าราคาของลงไหมผมว่าไม่ลง
ไม่
ผมว่าไม่ลง <laughs> อาจจะเป็นแค่ year on year figure เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มแรกที่เราเห็นในชาร์ตของนโยบายของก้าวไกลที่กระทบกับกลุ่มหุ้นก็คือกลุ่มที่เน้นต้นทุนที่เป็นแรงงานที่เป็นคนก็คือกลุ่มบริการครับ
อืม โอเคค่ะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไทยเรายังคงเห็นถึงการเติบโตได้ก็มาจากกลุ่มนี้ด้วยนะแต่มันเป็นกลุ่มภาคการท่องเที่ยวที่ผสมกับคนนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเป็นแบบพวก ร้านอาหารนี้แล้วกันนะคะเป็นแบบที่ต้องใช้คนในการบริการเนี่ยก็ถูกได้รับผลกระทบวันนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลย อันนี้เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นน้ำหนักแรงอยู่เหมือนกันถูกไหมคะคุณกรรณ์
sector ที่เป็น tourism กับ accommodative เนี่ยอาจจะไม่ได้น้ำหนักเยอะเท่ากับ energy แต่ว่า ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามนักท่องเที่ยวของเราที่แต่ก่อนก็ 10 ล้าน 20 ล้าน ปี 2019 40 ล้านคน นะครับเป็นตัว
ค่ะ
peak ของเรานะก่อนเจอโควิดที่มันก็หล่นลงไปเหลือประมาณ 400,000 ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว เชื่อว่าปีนี้คงได้ประมาณ 30 ล้านนะครับ
อืม แบบนี้จะกระทบนานไหมคะหรือว่า
ถ้าเป็นเรื่องของค่าแรงเนี่ยจริงๆผมคิดว่ากระทบไม่นานนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องหาวิธีในการขึ้นราคาหรือ pass cost ถ้าขึ้นไม่ได้ ก็ต้อง lean cost ก็คือมีการปรับลดหรือว่ามีการอะไรต่างๆที่แบบว่าไม่จำเป็นก็ต้องตัดซึ่งไอ้ตรงเนี้ยครับการปรับขึ้นราคานิดหน่อยของร้านอาหารเนี่ยถ้าปรับได้ผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหารวมถึงอันนี้ก็ต้องบอกนะฮะว่าทางก้าวไกลเนี่ยไอ้มาตรการที่เอามาโชว์ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เขาอาจจะมีเขามีแบบว่าเรื่องของมาตรการรองรับเพราะเขาเห็นว่า
ค่ะ
SME หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย SME เราก็ร้านอาหารเยอะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นค่าแรง450บาทตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะมีกองทุนอะไรต่างๆมาช่วยเหมือนกัน
อืม
ตรงเนี้ยตลาดอาจจะมองไม่ครบลูป
อ๋อ
ตารางตรงนี้เป็นมาตรการที่เป็นมาตรการเป้งๆของเขาเฉยๆนะครับเพราะว่าก้าวไกลเขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย SME หรือร้านค้าอะไรต่างๆก็โดนกระทบเหมือนกันนะครับ
อืม ไม่ได้มีแค่มาตรการในการดึงเงินกลับ <chuckles> แล้วอะไรมาตรการที่ดึงเงินของฝั่งผู้ประกอบการเท่านั้นแต่มีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือด้วยถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่ครับผม
อาแต่จริงๆอะเราคุยกันเรื่องนโยบายพวกขึ้นค่าแรงกันมาในทุกๆรัฐบาลเลยนะคุณกรรณ์ แล้วสุดท้ายแล้วพอขึ้นมาจริงๆในระยะยาว ก็ค่อนข้างเห็นผลดีมากกว่าผลเสียด้วยถูกต้องไหมคะ
กำลังซื้อมันเพิ่มใช่กำลังซื้อเพิ่มนะ price เพิ่มแล้วสุดท้ายมันก็จะไปส่งผลต่อ GDP ประเทศไทยอีกทีหนึ่งเพราะว่าการบริโภคของคนไทยเราเองเนี่ย
GDP
ก็ครึ่งหนึ่งของ GDP แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอย่างที่คุณกระแตบอกถูกต้องมันเป็นผลดีในระยะยาวเพียงแต่ภาพสั้นเนี่ย เขากลัวว่าเรื่องทั้งเจอเงินเฟ้อของอาหาร ที่ราคาก็แพงแล้วเจอต้นทุนค่าแรงอีกเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันระยะสั้นครับ
โอเคค่ะอ่ะงั้นเรื่องของนโยบายขึ้นค่าแรงทุกปีเอาเป็นว่าระยะสั้นตอนนี้กดดันอยู่จริงแหละแต่ถ้าเกิดมองเป็นถึงภาพนโยบายระยะยาวแล้วจริงๆเรายังคงเห็นถึงมุมมองเชิงบวกปัจจัยที่น่าจะมันหนุนให้ GDP ของไทยมันโตได้มากกว่านั่นเองนโยบายต่อไปล่ะคะที่ทำให้วันนี้ SET ลงมีอะไรอีกคะคุณกรรณ์
ครับ ผมขออนุญาตไอการเมืองดีแถวเนี่ยฮะผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นอุตสาหกรรมเนาะผมขอพูดที่เป็นนโยบายที่เกี่ยวกับหุ้นแล้วกันไอ้ตรงนี้ก็ตามนั้นนะครับนโยบายที่2ที่ กระทบชัดเจนนะครับก็คือลดค่าไฟทันที70สตางค์ต่อหน่วยอันเนี้
อา ค่ะ
ยชัดเจน คือถ้าเอาตัวเลขกลมๆก่อน ค่าไฟฐานเนี่ย3.76 บาท อันนี้เป็นฐานที่ทุกคนต้องจ่าย อุตสาหกรรมครัวเรือนก็ 3.76 แต่มันจะบวกค่า FT ที่เป็นค่า ส่งผ่านตามราคาต้นทุนวัตถุดิบอะไรต่างๆที่ พาสมาจากเรื่องของต้นทุนแก๊ส ต้นทุนถ่านหินต้นทุนน้ำมันอะไรต่างๆว่ากันไปแต่มันจะแหลกประมาณ
อืม
3-6 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคา
ค่ะ
FT ของเรานะเดือน5มันก็ยังผูกอยู่กับประมาณเดือนต้นปีที่มีรัสเซียยูเครน ซ้ำร้ายนะฮะก็คือปตท.สผ.เราเนี่ยเข้าไซต์ของแหล่งเอราวัณเนี่ยได้ไม่เต็มที่ แก๊สที่เราควรจะได้
อ๋อ
มันก็ได้แบบ ไม่เต็มที่
ไม่เต็ม อืม
เพราะฉะนั้นพอเราได้แก๊สที่เราเขาเข้าไซต์ไม่ได้พอมันได้ไม่ครบเนี่ย เราก็ต้องไปนำเข้า LNG spot จากต่างประเทศซึ่ง อย่างที่ทุกคนทราบกันแก๊สต่างประเทศช่วงตอนรัสเซียยูเครน
อืม
peak ๆเนี่ยขึ้นไปแรงมาก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นปัญหาว่าทำไมค่าไฟเราแพงกันจังเลยแล้วก็มีการ บ่นกันว่าเฮ้ยค่าไฟแพงนู่นนี่นั่นซึ่งก้าวไกลหรือว่าหลายๆพรรคเขาก็บอกว่า มันมีวิธีลดทันทีและทำได้
อืม
นะครับก็ ถ้าสมมุติว่าทำเนี่ย70สตางค์ตอนนี้ ค่าไฟฐาน3บาท76บวกกับ FT ประมาณบาทกว่าๆก็4บาทกว่าๆเกือบ5บาท ลดไป70ก็คือหายไป 20% ถ้าลดทันทีนะฮะ70สตางค์ก็คือจาก5บาทหายไป70สตางค์ก็เกือบบาทหนึ่งก็เกือบ 20% เพราะฉะนั้น
อืม
รายได้ top line ของโรงไฟฟ้าที่พึ่ง FT เยอะๆเนี่ย จะโดนหั่นหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดกลัว
ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนออกมาในหุ้น
หุ้น
GULF ถูกไหมคะ ตัวนี้เลย
กัฟ GPSC และ B-Grim ต้องบอกว่า GPSC กับ B-Grim นี่รายงานงบออกมา turn เป็นกำไรแล้วนะฮะคืออย่างที่เรา
ค่ะ
เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า ตอนปลายปีที่แล้วนะแก๊สมันแพงมาสักพักแต่ค่าไฟมัน lag ไง FT ยังปรับไม่ทันเพราะฉะนั้นค่าไฟเขายังน้อยอยู่และต้นทุนเขามาแล้ว
อืม ตามหลัง
เขาเลยขาดทุนนี่ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นแล้วแต่พอมาเจอตรงนี้ก็โดนขายแรงมากนะครับ
อืม
B-Grim GPSC นะฮะ Gulf กันกุล Gulf กับกันกุลเนี่ยจะเป็นประเด็นพิเศษอีกอันหนึ่งเหมือนกันก็คือว่านอกจากเรื่องของค่าไฟเนี่ยคือมันจะมี คอที่เราพูดกันไปเมื่อต้นรายการนะครับว่า ก้าวไกลเนี่ยเขาอยากจะ demonopolize
อืม
demilitarize แล้วก็ decentralize การประมูลโครงการในอนาคต เราก็จะเห็นว่าผู้ชนะมันก็จะวนเวียนกันอยู่แถวเนี้ยเพราะฉะนั้นในอนาคตเขาอาจจะกังวลว่ากลุ่มกัฟกันกุลอาจจะ ไม่ได้หรือมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ตลาด
อา
กังวล แล้วพอมันมีความไม่แน่นอนและความกังวลตรงนี้ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเกิดแรงขายในกลุ่มโรงไฟฟ้าครับ
ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดใครที่ลงทุนในกลุ่มโรงไฟฟ้าอยู่มันจะมีข้อดีอันหนึ่งที่มันจะลงทุนกันเลยก็คือมีรู้สึกว่าสม่ำเสมอแหละเพราะมันมีสัมปทาน่ค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าเกิดสมมุติ
ใช ใช่
เรายังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าทางฝั่งของก้าวไกลเองเนี่ยจะเข้ามาดูแลในเรื่องของตัวสัมปทานตรงนี้อย่างไรถูกไหมคะหมายถึงรัฐบาลจะดูแลอย่างไรต่อไป
ใช่ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นความไม่แน่นอนกับกลุ่มนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วต้องบอกว่ากันกุลกับกัฟเนี่ยคือโดยภาพของโรงไฟฟ้าอย่างที่คุณกระแตบอกรายได้เขาค่อนข้างเป็น recurring ก็คือขายไฟเท่าไหร่ก็นั่นแหละก็คือมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจะลักษณะ counter cyclical ก็คือไม่ใช่หุ้นวัฏจักรเพราะว่ารายได้เขาแน่นอน ปลอดภัย defensive แต่พออะไรที่มันปลอดภัยแบบนี้แล้วมาเจอ <laughs> ลดค่าไฟแบบ 20% หายไปแบบนี้ ก็ต้องเจอโดนทำโทษแบบนี้ครับแล้วก็ โรงไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าของไทยเนี่ยมันแบ่งชัดเจนว่าโรงไฟฟ้าไหนมี growth กับโรงไฟฟ้าไหนไม่มี growth โรงไฟฟ้าไหนชนะประมูลเยอะมีการลงทุนเพิ่มเติมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกัฟกับกันกุลเลยโดน2เด้งเพราะว่า2ตัวเนี้ยเขามักจะขยายการลงทุนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลได้เป็นแกนนำ การที่จะชนะประมูลแบบเดิมหรือว่า กลวิธีอะไรต่างๆแบบเดิมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอาจจะโดนขายแรงกว่านะครับ
งั้นถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วก็เคยคุ้นชินกับข้อดีของหุ้นในกลุ่มนี้มาก่อนนะคะทั้งในเรื่องของความสม่ำเสมอด้วยในเรื่องของระยะเวลา ในเรื่องของความเสี่ยงที่ค่อนข้างน้อย ในเมื่อมันมีการเปลี่ยน ไม่อยากใช้คำว่าเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ยังไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรดีนะคุณกันแต่คือมันมีการเปลี่ยนแปลงแหละ
ครับ
มันทำให้เราอาจจะต้อง พิจารณาในหุ้นกลุ่มนี้อีกทีนึงด้วยไหมคะคุณกันหรือในมุมมองของนักกลยุทธ์เองมองยังไงสำหรับกลุ่มนี้ในระยะยาวๆดีคะ
ผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยคงโดนกดดันถ้าไม่มีของอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งแต่ว่าอยากให้มองนโยบายข้างๆนะ เนี่ยลดค่าไฟทันทีแต่มันจะมีข้างๆที่บอกว่าเอาจริงกับโลกร้อนเนี่ย
<chuckles>
ที่บอกจะเป็น
เนี่ย
net zero อันนี้จริงๆบวกกับโรงไฟฟ้านะฮะเพราะว่า เราจะเห็นต่างประเทศเนี่ยเขามีขายเขาเรียกว่าอะไรคาร์บอนเครดิต คาร์บอนเครดิตซึ่งตรงเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าที่เป็น renewable หรือว่าพวก ทางแสงลมน้ำคืออะไรแบบเนี้ยที่เป็นพวก
พลังงาน
ที่เป็น renewable ทั้งหลายเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับคือเขาทำตรงนี้ปุ๊บเขาจะเก็บคาร์บอนเครดิตก็คือว่าเขาช่วยโลกไปเท่าไหร่ แล้วเอามาขายคืนได้เป็นกำไร เพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามาตรการนี้ก้าวไกลก็ต้องมองเห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็นมาตรการที่เฮ้ยเขาก็ทำกันไปถึงไหนแล้วเขาก็มีต่างประเทศเขามีตลาดคาร์บอนเป็นของตัวเองเลยของไทยเนี่ย เพิ่งจะเริ่มพูดถึงหรือเริ่มมีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโรงไฟฟ้ามันไม่ได้แย่ไปซะหมดทีเดียวเพียงแต่ต้องเลือก กลุ่มเลือกตัวให้ถูกเราต้องดูว่าการแข่งขันจากนี้จะเป็นยังไง แล้ว Net Zero หรือว่าคาร์บอนเครดิตตรงนี้ผมเชื่อว่า เป็นตัว support ของโรงไฟฟ้าเหมือนกันแต่ระยะสั้นเนี่ยอาจภาพมันชัดหน่อยก็คือเขาบอกเขาจะลดทันทีไงมันเลยโดนตรงนี้ลงมาก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องของ Net Zero เนี่ยจริงๆช่วยเขาครับช่วยโรงไฟฟ้าที่เป็น renewable
คุณกรรณ์ค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อาจจะแบบรับเป็นปันผลมาเรื่อยๆหรือว่าแบบ เน้นลงทุนไม่ได้ขายทำกำไรไม่ได้เก็งกำไรกับตัว Capital มาก่อนนะคะ แบบนี้เขาควรถือต่อไหมคะหรือว่ายังไงดี
ถ้าให้เรียนตามตรงก็คือว่าถ้าสมมุติว่า มี แล้วทุน ไม่ได้สูงมาก นะครับก็อาจจะพิจารณาคัดไปส่วนหนึ่งก็ได้เพราะว่า ต้องบอกว่าในเมื่อ มันเปลี่ยนขั้วแบบเนี้ย sentiment sector rotation มันชัดเจนว่ามันจะถูกเปลี่ยน แล้วโรงไฟฟ้าก็ต้องบอกว่ามันจะมีอีก risk นึงนะก็คือบางโรงไฟฟ้าบางโรงอะฮะเขาจะมีสิ่งเรียกว่า adder หรือว่าสมัยก่อนนะฮะคือ
อ๋อ
โรงไฟฟ้าเราน้อย รัฐบาลเนี่ยก็อยากจะให้มีโรงไฟฟ้ากันเยอะๆก็
ผล อา
เลยแบบว่าค่าไฟ4บาท3บาทใช่ไหมฉันบวก adder ให้8บาทเลย คุณตั้งโรงไฟฟ้าสิฉันบวกให้8บาทยังไงคุณก็ไม่ขาดทุนแต่มันจะมีอายุของมันนะฮะ
อืม
adder คือ แรกๆมันจะได้เยอะแล้วมันค่อยๆไหลลงไหลลงไหลลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูครับว่าโรงไฟฟ้าที่ท่านมี adder จะหมดหรือยังผมเชื่อว่ามีหลายตัวนะที่ราคา ไม่ได้เป็นโรงไฟฟ้าที่ลงทุนเยอะเหมือนกัลฟ์กับกันกุลแต่ว่า adder เนี่ยได้ไปเยอะแล้วตอนนี้ก็ใกล้ๆหมดราคามันก็ลงมาพอสมควรแล้วอะไรแบบนี้ครับมันจะมีหลายองค์ประกอบสำหรับโรงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้ามีอยู่แล้วทุนไม่สูงอาจจะสวิตช์ไปกลุ่มอื่นก็ได้นะครับ
โอ้โฮกลุ่มนี้นี่แอบถ้าเกิดอันนี้พูดในแง่ที่แบบตัวเองเองอาจจะคุ้นชินกับพฤติกรรมการลงทุน มาในช่วงระยะเวลา5ปีที่ค่อนข้าง
ครับ
คุ้นชินแล้วกันนะคะแต่พอมาเจอช็อตเนี้ย เรียกว่ามีการเปลี่ยนขั้วกันค่อนข้างเยอะเลยนโยบายต่างๆมันค่อนข้างเปลี่ยนด้วยมันกลายเป็นว่าต่อไปนักลงทุนเวลาที่จะเลือกพิจารณาลงทุนในหุ้น sector ไหนก็ตามเนี่ย เราอาจจะต้องมีมุมมองหรือ mindset ในการคิดวิเคราะห์แตกต่างออกไปจากเดิมด้วยถูกไหมคะคุณกรรณ์
ใช่เพราะว่า ก็ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะลมสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ลมเปลี่ยนทิศสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงถูกไหมเราก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่เพราะว่า
อืม
รอบนี้มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบวงจรผมใช้คำว่าครบวงจรคือเขามีตรงนี้จริงแต่เขาก็มีอย่างอื่นมาแบบว่าปิดช่องอะไรตรงนี้ผมว่ามาตรการเขาค่อนข้างโอเคนะฮะสำหรับ300นโยบายของก้าวไกลแต่ระยะสั้นก็ต้องยอมรับว่า มีผลกระทบกับหุ้นในตลาดครับ
กลุ่มโรงไฟฟ้าไปแล้วมีกลุ่มไหนถูกกระทบอีกคะวันนี้คุณกรรณ์
อีกกลุ่มหนึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรการของเขาเนาะแต่ว่าในมาตรการที่โชว์เนี่ยแต่ว่าเป็นคออย่างที่เราพูดกันก็คือการทลายทุนผูกขาด
อืม
เราก็พูดก็มันจะมีบางกลุ่มนะกลุ่มง่ายๆก็คือสื่อสาร กลุ่มสื่อสารเป็น
อา
sector ที่มีผู้เล่นน้อยราย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ Advance กับ True ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เพราะเราก็เห็นกันมาตลอดนะฮะในสภาหรืออะไรต่างๆนะว่าก้าวไกลเขาค้านการควบรวมของ True d t a c อย่าง ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ policy risk ของกลุ่มนี้จะมากขึ้นนะครับและตอนนี้ 3BB กับ Advance ตรงนี้ก็ยังไม่จบ แม้ว่าจะเป็นเรื่องของเน็ตบ้านตลาดอาจจะไม่ได้ มีผู้เล่นประมาณ 5-6 ราย แต่ถ้าเขาซื้อไปจริงๆมันก็จะลดน้อยลง ก็ตลาดก็กังวลว่ามันจะเกิด policy risk ตรงนี้หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มสื่อสาร ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจาก คอนโยบายของก้าวไกลนะครับ
โอ้ มีกลุ่มท่องเที่ยวแน่นอนละอ่ะ
ภาคบริการเน้นคนใช่ครับ
ภาคบริการ ภาคโรงไฟฟ้า การสื่อสาร แค่3กลุ่มนี้ก็เพียงพอที่ทำให้เห็นเข้าใจได้เลยนะคะว่าทำไมวันนี้ SET Index ถึงลงไป หรือมีกลุ่มอื่นอีกคะคุณกรรณ์
มีอีกครับ เป็นอีกกลุ่มนี้อาจจะตลกนิดนึงก็คือว่า เขาไม่แลนสไลด์หุ้นเลยลง เราจะเห็นราคาหุ้น
อ๋อ
SC กับแสนสิริ
อืม
นะครับ ลงมาต้องบอกว่าแรงมาก เพราะว่าตอนแรกเขาคิดว่าเพื่อไทยจะได้เป็นแกน valuation ที่ได้กับ2ตัวเนี้ย เลยเทรดขึ้นไปเยอะ ตั้งแต่คุณเศรษฐาประกาศว่าจะเล่นการเมืองเนี่ยคือ ขึ้นไปแรงมากจากบาทต้นเป็นบาทปลาย
ขึ้นไปเยอะ
นี่ก็กลับมาจะบาทกลางละโดนขายลงมานะครับ ก็ต้องบอกว่าผิดคาด อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ โดนเรื่องของ ผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นใจ
ไม่แลนส
ผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นใจ รวมถึงมีมาตรการนี้ด้วยนะ คืนที่ดินประชาชน 10 ล้านไร่ที่เปลี่ยนที่ดินสปก.อะไรตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ sector อสังหาไม่รู้จะโดน disrupt อะไรตรงนี้มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่เขายังไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ก็คือเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ ตัวที่ ตลาดให้พรีเมียมก็คือ SC กับแสนสิริยังไงก็ต้องโดนขายลงมาก่อนครับ
ก็ลง เอาจริงๆวันนี้คุณกรรณ์นะคะเท่าที่ดูตลาดมีกลุ่มไหนปรับเพิ่มขึ้นมาได้บ้างไหมคะเนี่ย
ยังพอมีฮะยังพอมีที่แบบว่าอย่างกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ยยืนได้ กลุ่มแบงก์ยืนได้ กลุ่มแบงก์ยังพอยืนได้นะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มแบบที่เป็นพวกเครื่องสำอางที่งบออกมาดีพวกนี้ยืนได้ นิดหน่อยบางตัวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องบอกว่าน้อยมาก
เอากลุ่มแบงก์หน่อยละกันเพราะว่านี่เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นจากนโยบายของพรรคก้าวไกลว่าเขาจะทำอะไรแต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าจะสนับสนุนอย่างไร อันนี้ในแง่ของกลุ่มแบงก์ตอนนี้
ครับ ใช่
เวทน้ำหนักปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วคุณกรรณ์มีมุมมองต่อ sector แบงก์ยังไงบ้างคะ
คือกลุ่มแบงค์เนี่ย safe เพราะว่า NPL เราเห็นแล้วงบไตรมาส 1คุมได้เกือบหมด Net Interest Margin หรือว่าอัตราส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยก็ดีขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอันนี้ก็ชัดเจน นะครับ เมื่อตลาดไม่ได้มีเขาเรียกว่าแรงเก็งกำไรหรือว่าเข้ามาในกลุ่มที่แบบโอ้โหค้าปลีกอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วICT โดนโรงไฟฟ้าโดนพลังงานโดน แบบนี้มันก็ฝรั่งเขาก็ซื้ออยู่ไม่กี่กลุ่มนะก็เลยอาจจะมีเป็นกลุ่มแบงค์ที่ผมคิดว่าก็คงจะมีแรงหมุนตรงนี้กลับเข้าไปนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแบงค์เนี่ย ถ้าเรื่องเลือกตั้งเรื่องของ นโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลแม้ว่าจะไม่ได้โดนกระทบนะแต่ว่าต้องบอกว่า valuation ก็ไม่ได้ถูกแล้ว
อืม
แม้ว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยแบงค์ยังต่ำ book แต่แบงค์มันก็ต่ำ
แต่
book มาโดยตลอด มันก็ไม่เคยสูงกว่า book อยู่แล้วมันก็ 0.6 ถึง 0.9 เท่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาใกล้ๆกับ 0.8 0.9 ผมว่าตรงนี้ก็ ถ้าในแง่ของราคาหุ้นก็ขึ้นมาพอสมควรครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ